สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมบอล 329 เช่นเคย สำหรับวันนี้อยู่เกม PES2021 โหมด Become Legend วันนี้เราจะไปแข่งกับ วูฟแฮมตันเป็นเกมแรก แต่ก่อนจะเริ่ม หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแจ้งเตือนและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนจากช่องบอล 329 ด้วยนะครับ เราไปเริ่มกันเลยครับ วันนี้เราได้ลงเป็นตัวจริงอีกเช่นเคย ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกลงประสานงานกับเจมส์ วอร์ดพราว แดนนี่อิง แชร์อดัม ไปเริ่มกันเลยครับ
So it's down to business here. Looking to get on the end of this.
โดนเตะลูกนี้
Gets on the end of it.
ไม่ว่าอะไร แล้วจ่ายคุกคิกเหลือเกิน
Looking for support. Oh, good work. He was quick to see the danger. Foul and a free kick in a very dangerous area.
เราเสียฟาวล์
So who is the target now? He's having a look at what's available. Oh, he really got hold of that.
Well, they won't be pleased it's taken so long to get their first attempt on goal.
เปิดมาแล้วหมด เวลา ครับ
They'll need to improve on that.
And the half-time whistle goes. So we're just settling back into this second half. Well, the first half was tight. I wonder, will the second be any different? Oh, no, that's not the ball he wanted. João Moutinho. Rekik.
ผลงานด้านการแอสซิสต์หรือประตูไม่มีครับ
João Moutinho. That's surely a foul free kick.
แต่ว่า โค้ชน่าจะ ชอบเรา
Well, some players not happy with that challenge, and they're getting very involved with each other here.
เรื่องที่ เรา เอาละครับ <laughs> ออกย้อนหลัง โดน เปลี่ยนตัวออกครับ
So it is a double substitution.
แล้วส่ง
I think he's become frustrated.
ใครเข้ามาดูไม่ทัน
The goal of the Contender, if only.
เฮ้ย วันนี้
Wasn't the worst effort, given that he was being closed down quickly.
หักแล้ว ยิงหลุดไปเองเลยฮะ
Man.
แล้ว
Decent enough try.
เดียวครับ แล้วหมดเวลาครับเป็นเซาท์แฮมป์ตันเสมอกับ
Nothing between them after all of that, and you can't really argue with the result.
วูล์ฟแฮมป์ตันไป 0-0 วันนี้เราได้ย้ายไปเลสเตอร์ซิตี้ครับ ได้สวมเบอร์7ให้กับเลสเตอร์ โอเคครับ แล้วเลสเตอร์อยู่อันดับ8มาต่อไปเราเจอกับเชลซี ขอไปดูตารางคะแนนสักหน่อยครับ ว่ามีลุ้นอะไรหรือเปล่า โอเคครับ เราต้องลุ้นพื้นที่ ยูโรป้า ให้ได้ครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างห่างเลยครับ นี่อยู่อันดับ8สโมสรเก่าของเราอยู่อันดับ7นะ มาครับว่าแมตช์แรกกับเลสเตอร์จะได้ลงเลยหรือเปล่า
Well, there's going to be a change now with the ball out of play.
แล้วเราได้ลงแล้วครับ
Yeah, still no goals in this second half, and this substitution is the first sign that the managers aren't happy to let it stay this way.
โอ้ลงไปเล่น ตัวรับเลยครับ ต้องคอย สกัด
Just a quarter of an hour to play.
เติมสูงไม่ได้ครับ ต้องคอย เชื่อมเกมแล้วก็ดูเกมรับครับ
Looking for support. Oh, good work. He was quick to see the danger.
เราต้องอยู่ต่ำๆปรับเราไปเป็น มิดฟิลด์ตัวรับ แต่ว่าโค้ชเปลี่ยนระบบครับ มากขึ้นนะ มีเปลี่ยนเฮฟวี่บรานเข้ามาแล้วก็
Their final change.
มาดูว่า
Never kept hold of the ball all day and just couldn't create anything going forward.
จะเป็นยังไงครับ การเข้ามาของเฮฟวี่บราน
Evans. Chilwell.
Forward pass.
วางยาวไม่ค่อยแม่นครับ
Iheanacho. Zuma. Conte. Chilwell.
เรียบร้อยครับ
Referee looks at his watch and blows his whistle.
เลสเตอร์สามารถแบ่งแต้มกับเชลซีได้
The defenders on both sides can deservedly pat themselves on the back. They were absolutely rock-like at the back.
มาดูเรตติ้งว่าเราจะ ได้ ไปเท่าไหร่ครับ
Look, to be honest, this wasn't a great game.
ได้ไป 6.5 ครับสำหรับน้อง
Both teams unable to find the net.
ยอดรัก
They just cancelled each other out.
เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์นะ แมตช์แรกเป็นตัวสำรอง แล้วแมตช์ที่2จะเป็นยังไงครับมาดูกัน กับเลสเตอร์ ตอนนี้เราอยู่อันดับ8ครับ เจอกับเชฟฟิลด์ และเราได้ลงเล่นไหมดูกัน เรายังได้ออกสตาร์ทในม้านั่งสำรองเหมือนเดิมครับ ดูครับ โมเสสยิงไม่ติดเซฟชไมเคิลครับ
Gets it into the middle. In some space.
เปิดตรงนี้
Gets rid without sophistication. Reflection on what you've seen, Jim.
เราหมดเวลาครับ เสมอกับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 0-0
Look, let's be honest, they've really struggled to create clear.
เรายังไม่ได้ลงมาครับ
Opting to make a double change here.
เราได้ลงมา แล้วครับ ในตำแหน่งหน้าเป้าครับ
Yeah, and with this game completely bogged down now, the fans will be hoping that this change will be the telling one. So far, but this substitution could change all that.
And he's not played the ball, that's a foul.
ไปยอดรัก
Chance to break.
ปิด
He's got the ball, he's got the space.
ยิงนี่ตรงตัวครับ
Keeper's ball.
That's great defensive work. It doesn't take too much imagination to guess what would have happened otherwise. Referee looks at his watch and blows his whistle. So it's ended in a draw.
เราก็ยังผลงาน
Graft and graft and everything apart from a winning goal that never came.
ยังไม่เป็นชิ้น เป็นอันเลยครับ แต่ก็คว้าแมนออฟเดอะแมตช์ไปได้ครับ
An intriguing contest.
มาดูว่าเราจะได้ลงสนามหรือเปล่า เจอกับแมนยูอันดับ2ครับ เราไม่ได้ลงสนามตัวจริง ข้ามไปเลยครับ ไม่มีชื่อด้วยซ้ำนะ โอเคครับ วันนี้ ทาง ทีมโค้ชแจ้งมาว่าเรามีชื่อนะ หลังจากที่เกมกับเมื่อวาน แมนยูเราไม่มีชื่อครับ แต่วันนี้เราก็ได้ออกสตาร์ทในมานั่งสำรองอีกเหมือนเดิมครับ เปิด เกือบ
One to latch onto it, but the finish all wrong.
ของไบรตันครับ
I just don't think he's having.
เดี๋ยวครับเข้าสู่ ช่วงท้ายเกมของครึ่งแรก
And the referee brings the first half to a close.
จบ แล้วก็หมด เวลาครับ
Any reflections on what you've seen, Jim?
หมดเวลาครึ่งแรก
I think it's been a very impressive defensive effort.
เลสเตอร์เสมอกับเวสต์แฮม 0-0
They've never been broken down and contained the opposition attack extremely.
เราได้ลงสนามมาเลยครับ แต่หน้าเป้า
Whistle goes, and we start the second half.
รู้สึกว่าได้ยืนตรงนี้บ่อย นะ อย่างนี้ ยืนบ่อยแล้ว
Well into the second half, and still there's nothing between them.
ไม่เหมือนตอนอยู่กับเซาตอนอยู่กับเซาได้เล่นมิดฟิลด์ตัวรุก
Ricardo Pereira. He's had a go! And that has flown over. Fellaini. And he's shown him a clean pair of heels. And somehow it stayed out.
ยิงหลุดไปเองครับ
So unlucky not to score with that one.
Now surely.
ไม่ได้จบสกอร์ครับสรุป
Fellaini. Oh, no, that's not the ball he wanted. Referee
เสมออีกแล้วครับ
and blows his
เราพยายามเต็มที่แล้วที่จะไปทำประตูนะแต่ว่ายังทำไม่ได้ครับ
To win it, but in all fairness, so did the opposition.
Look, that's what supporters love to see. Tremendous will and spirit, crunching
แมตช์ต่อไปกับอาร์เซนอลครับ เราไม่มีชื่อนะ แล้วก็เกมเอฟเอคัพกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ เราได้ลงสนามเป็นตัวจริงครับ
There's the whistle, and here we go. Good defending, he knew he had to be stopped. Albrighton goes long.
แทงคนละช่องครับกับไบรตัน
Looking for support. Driving on, he could shoot here. A chance to play it in. Oh, that's brilliant!
ดูครับเชฟฟิลด์นำมาแล้วครับ
That's a foul, no two ways about it.
เราโดนกระแทก
It's still very much there.
Intercepts the throw, that's well read. Fuchs. Albrighton.
เสียบอล
A real chance to break. Is there any support? He might not need it. Albrighton. 75 minutes played.
โดนเตะ
Has got himself a free kick.
ตัดสินให้ฟาวล์ครับ
Keeper's ball.
แทบไม่เหลือเวลาแล้ว
Looking for options. He's there to get rid. Hoofs it forward. Added time is up,
กลายเป็นว่าเรา ตกรอบครับ
and there goes the whistle.
And that brings down the curtain.
ตกรอบ FA คัพครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนจากช่องบอล ทรี ทู นายด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ